สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสว่านไขควงไฟฟ้าพร้อมชุดหัวงานติดตั้งตัวนี้กัน มาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะถูกบรรจุใน hard case สีดำลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งตัว hard case ของ Milwaukee ที่เป็นสีดำลักษณะแบบนี้นะครับมันจะสามารถวางซ้อนๆกันหลายๆชั้นได้นะครับโดยที่แต่ละชั้นเนี่ยครับสามารถล็อกติดกันได้นะครับ อพอเราเปิดมาข้างในกล่องนะครับสำหรับรุ่น เอฟ ดี ดี X Kit ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่เท่านี้เลยนะครับตามที่เห็นก็จะมีคู่มือนะครับหนึ่งชุด แล้วก็สว่านไขควงไฟฟ้าไร้สาย เอ็ม สิบสอง นะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีหัวที่เอาไว้ต่อใช้งานตามลักษณะการทำงานแบบต่างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่หัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ สำหรับสว่านไขควงไฟฟ้าไร้สายตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับเป็นมอเตอร์ brushless น้ำหนักตัวรวมแบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อย กรัมหรือว่า เก้า ขีดนะครับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ นิวตันเมตร สามารถเจาะเหล็กได้ความโตสูงสุดเนี่ยสิบ มิล เจาะไม้โดยใช้ดอกใบพายนะครับได้โตสุด ยี่สิบห้า มิล หรือว่า หนึ่ง นิ้วนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราใช้ดอกแบบคมเลื้อยเนี่ยจะสามารถเจาะได้โตสุดที่ สามสิบสอง มิล แล้วก็โตสุดที่ ยี่สิบแปด มิล ในกรณีที่เราใช้ hole saw นะครับส่วนการขันสกรูนะครับเราสามารถขันสกรูได้โตสุดได้ที่ สิบ มิลนะครับซึ่งก็คงขึ้นอยู่กับความแข็งความอ่อนของเนื้อไม้ด้วยนะครับถ้าเกิดเจอไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับก็คงลดหลั่นกันไปนะครับมาดูที่ตัวสว่านกันบ้างนะครับตัวสว่านตัวนี้นะครับจะมีโหมดการทำงานอยู่สองโหมดนะครับก็คือโหมดคลัตช์หรือว่าขันสกรูนะครับก็จะมีคลัตช์ให้ปรับระดับได้นะครับทั้งหมดเนี่ยสิบหกระดับนะครับอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมดใช้ในการเจาะนะครับในกรณีที่เราปรับมาที่ระดับที่สิบหกแล้วนะครับเราหมุนไปอีกหนึ่งคลิกเนี่ยก็จะเป็นโหมดในการเจาะแล้วก็จะตัดการทำงานของคลัตช์ออกนะครับก็จะเดินหน้าอย่างเดียวเลยจนกว่าสว่านเนี่ยจะหมุนไม่ไหวไปเองนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นหูเกี่ยวนะครับเอาไว้เกี่ยวแล้วแต่เราจะเกี่ยวนะครับเกี่ยวเข็มขัดเกี่ยวกระเป๋ากางเกงก็แล้วแต่นะครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งสองฝั่งนะครับเราสามารถถอดจากฝั่งนี้เรามาติดตั้งฝั่งนี้ก็ได้เหนือขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นไฟบอกระดับพลังงานของแบตเตอรี่นะครับ จะติดขึ้นมาตอนที่เรากดทำงานนะครับอันนี้ก็แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ก็จะมีทั้งหมดสี่ขีดนะครับด้านหน้านะครับตรงที่เป็น handguard ตรงนี้ตรงสีดำๆเนี่ยครับก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเอาไว้ในกรณีที่เราต้องการเก็บ พวกดอกไขควงสำรองอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเราจะเอาไว้เก็บพวกสกรูอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับ ความแรงของแม่เหล็กนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับดูดได้แน่นนะครับสะบัดอย่างนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับ เหนือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับในกรณีที่เราทำงานในที่แสงน้อยๆนะครับไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้เราทำงานเนี่ยได้ถนัดขึ้นมองเห็นได้ชัดขึ้น ด้านบนนะครับด้านหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นสล็อตใส่ดอกไขควงขนาดหนึ่งทับสี่นะครับข้างในนี้นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กเอาไว้ดูดดอกไขควงไม่ให้หลุดด้วยนะครับ นี่ อ่าค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะครับรับรองได้ว่าใช้งานปกติทั่วไปไม่หลุดแน่นอนอ่าด้านหน้าตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นฟันเฟืองหยักๆนะครับตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ล็อกกับหัวต่อแบบต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันต่อไป มาด้านบนนะครับ สว่านไขควงไฟฟ้าไร้สายตัวนี้ครับสามารถปรับความเร็วได้สองระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อยรอบต่อนาทีนะครับพอเป็นระดับที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ถึงหนึ่งพันหกร้อยรอบต่อนาทีนะครับถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้ปรับหมุนตามเข็มทวนเข็มนะครับตอนนี้หมุนทวนเข็มอยู่ ถ้าเรากดลงไปนะครับหนึ่งทีก็จะเป็นหมุนตามเข็ม แล้วก็ถ้าเรากดแช่ไว้นะครับ จนไฟสีแดงตรงนี้ติดนะครับก็จะตัดการทำงานของสวิตช์ไป เรากดไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าเราจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเราก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะกลับมาทำงานในโหมดปกตินะครับตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วเราจะคุ้นเคยตำแหน่งกับทางหมุนเนี่ยอยู่ตรงแถวๆนี้ตรงนิ้วโป้งนะครับตามที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปนะครับแต่ว่าตัวนี้จะย้ายมาอยู่ข้างบนนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องการทำงานบอกว่าไม่ถนัดนะครับถ้าเกิดในกรณีทำแบบนี้ ก็อาจจะไม่ถนัดจริงๆเพราะต้องเอามืออีกมือหนึ่งมากดนะครับแต่ผมแนะนำให้จับแบบนี้นะครับการจับแบบนี้นะมันจะมีข้อดีหลายๆอย่างคือหนึ่งคือในเรื่องของ ergonomic นะครับในกรณีที่เราขันไปข้างหน้าเนี่ย แขนเรานะครับมันจะส่งแรงได้ดีกว่าการจับลักษณะแบบนี้เพราะว่า แรงที่ถ่ายมาจากชิ้นงานนะครับมันจะอยู่แนวนี้ เราจับแบบนี้นะครับ เราจะ ทำงานได้สะดวกกว่าไม่เมื่อยข้อมือด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับจะทำได้สะดวกถ้าเกิดเป็นผมทำงานเนี่ยสมมติว่าอีกมือนึงผมจับชิ้นงานอยู่นะครับแล้วก็ขัน ขันสกรูสมมติว่ามันไม่ตรงเนี่ยผมต้องการจะถอนมันออกมาเนี่ยครับถ้าเกิดจับแบบนี้นะครับจะต้องใช้อีกมือหนึ่งที่จับชิ้นงานอยู่เอื้อมมากับทางนะครับแต่ถ้าเกิดเราจับลักษณะแบบนี้นะครับเราสามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ย เอื้อมไปกดได้เลยนะครับ ขันเข้าปุ๊บต้องการจะถอยออกก็เอื้อมมากด อันนี้เป็นข้อดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัว มือของผมเองเนี่ยครับก็นิ้วมือเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะแต่ว่าก็ถือว่า กดได้สะดวกอยู่นะครับไม่ได้ลำบากอะไร อืม สภาพโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นส่วนอื่นๆกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สว่านไขควงไฟฟ้าไร้สายตัวนี้มันมาพร้อมกับชุดหัวงานติดตั้งดังนั้นเนี่ยก็ตามชื่อมันเลยนะครับ มันเหมาะกับงานติดตั้งมากๆ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละหัวเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้าง เริ่มต้นที่หัวแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นหัวจับดอกสว่านแบบมือหมุน ซึ่งความสามารถในการจับดอกอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า จนถึง สิบ มิลนะครับ วิธีการประกอบเนี่ยก็ไม่ยุ่งยาก แล้วก็มา ประกอบแล้วก็ดันเข้าไปเลย หนึ่ง คลิกนะครับ เสร็จแล้วให้เราดึงปลอกตัวนี้ถอยหลังกลับมา แล้วก็อาจจะหมุนหามุมนิดหน่อย แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ปล่อยปลอกตัวนี้ มันก็จะล็อกไว้แล้วนะครับ ไม่หลุดแล้ว ก็เดี๋ยวตัวนี้เป็นดอกสว่านขนาด สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวผมลองจับให้ดู เสร็จแล้วก็หมุนล็อก แค่นี้เราก็ได้ สว่านไร้สายแล้วนะครับ ที่สามารถเจาะ เหล็กได้สูงสุดถึง สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวลองไปดูการทดลองเจาะเนี่ยท้ายคลิปนะครับ หัวถัดไปนะครับ หัวนี้ก็จะเป็น หัวจับดอกแบบก้านหกเหลี่ยมขนาด หนึ่งทับสี่ แบบปลดเร็วนะครับ วิธีการใส่นะครับก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหัวสามหัวหัวนี้นี้แล้วก็หัวนี้นะครับ มันจะมีฟันเฟืองเล็กๆที่อยู่ข้างในนี้ เอาไว้ล็อกกับ ฟันเฟืองนะครับที่อยู่กับตัวของสว่านนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการใส่เหมือนกัน ดันเข้าไปพอมันลงล็อกเราก็ปล่อยแหวนล็อกตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ เวลาใช้งานก็ ใช้กับดอกสว่านหรือว่าไขควงก็แล้วแต่ที่เป็นก้าน หกเหลี่ยมขนาด หนึ่งทับสี่ แบบนี้นะครับ ใส่ก็ดันเข้าไปได้เลย แต่ว่าจะดึงออกไม่ได้ละ มันก็จะล็อกไว้เลยนะครับ ข้อดีก็คือมันถอดเปลี่ยนได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็โอกาสที่ดอกจะหลุดออกมานะไม่มีแล้วนะครับ เวลาถอดก็ดึงปลอกตัวนี้ออกมา แล้วก็ดึงออกได้เลย หัวถัดไปนะครับ อันนี้ถือเป็นพระเอกเลย หัวนี้ผมชอบมากนะครับ เป็นหัว offset นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนกัน เรียบร้อย หัวนี้นะครับ เราสามารถปรับมุมเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยสิบหก ระดับนะครับ ครั้งละ ยี่สิบสองจุดห้า องศา ก็ปรับไปเรื่อยๆตาม ความต้องการในการใช้งานของเรานะครับ หัวนี้มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมทดลอง สาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีที่ เราต้องการจะขันสกรูหรือว่าเจาะก็แล้วแต่นะครับ บนชิ้นงานที่ชิดกับชิ้นงานด้านล่างมากๆ ลักษณะแบบนี้ สมมติว่าสกรูจะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราต้องการขันสกรูเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราใช้ หัวจับ แบบธรรมดาทั่วไปแบบนี้ มันจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่า ตัวมันอ่ะมันจะติดเวลาเราจะเอาลงต่ำๆเนี่ยครับ มันจะลงในมุม เก้าสิบ องศากับชิ้นงานตัวนี้ไม่ได้ มันต้องเอียงลงนิดนึงนะครับ มันก็มีโอกาสที่มันขันไปแล้วเนี่ยครับ สกรูมันเอียง แล้วก็มีโอกาสที่ดอกไขควงเนี่ยจะหลุดออกจากหัวสกรูนะครับ แล้วก็ทำให้หัวสกรูเนี่ยเสียหายได้นะครับ ถึงเราจะขันได้นะครับ มุมของตัวสกรูนะครับ ที่เข้าไปในชิ้นงานเนี่ยมันก็จะเอียงเอียง ประมาณนี้เนื่องจากว่ามันติดบริเวณนี้นะครับยิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะครับมุมมันก็จะชันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าในกรณีที่เราใช้กับหัวแบบนี้นะครับปัญหาพวกนี้ มันก็จะถูกแก้ไปนะครับเดี๋ยวผมลองอ่าผม ยืมดอกไขควงดอกนี้ก่อน หัว offset ตัวนี้นะครับมันสามารถขันสกรูที่สามารถทำมุม เก้าสิบ องศากับชิ้นงานตัวนี้นะครับ ได้ห่างจากชิ้นงานตัวนี้ประมาณ สิบ มิลนะครับลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้อาจจะยังไม่เด่นชัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดชิ้นงานของเรานะครับมีอะไรบังอยู่ลักษณะแบบนี้ยื่นมายาวๆยิ่งยาวยิ่งมีผลเยอะนะครับแล้วเราต้องการขันสกรูข้างใต้นะครับหัวแบบนี้จะมีประโยชน์เยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ นี่นะครับมันสามารถเข้าได้ และสามารถยังทำมุม เก้าสิบ องศากับชิ้นงานตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหัวแบบธรรมดาทั่วไป ถ้าเป็นหัวนี้ อ่ะ ยืมดอกไขควงด้วย เพื่อความเสมอภาคนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะทำไม่ได้แล้วนะครับมันจะติดตรงบริเวณนี้ ยิ่งชิ้นงานตัวนี้นะครับยาวมาเท่าไหร่นะครับ ก็หมดสิทธิ์เลยนะครับที่จะขันสกรูในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะเวลาที่ชิ้นงานแบบนี้นะครับมันยาวไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดยาวมาแค่นี้อาจจะแก้ได้ด้วยการใช้ดอกไขควงยาวๆนะครับอ่าแล้วก็แก้ด้วย ลักษณะแบบนี้ได้นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ของหัว offset แบบนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับมันสามารถช่วยให้เราทำงานลักษณะแบบนี้ได้ดีมากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวแบบสุดท้ายคือหัวข้อต่อแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับหัวนี้ก็มีประโยชน์เยอะมากเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยสามารถนำหัวแบบต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่สามหัวเนี่ยครับมาต่อกับตัวมันได้ด้วย แบบนี้ เราก็จะได้สว่านที่มีหัว เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ หัวข้องอ เก้าสิบ องศาตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากเวลาที่เราต้องการทำงานในพื้นที่แคบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างแล้วกัน ปึ๊บผมอ่าอันนี้แบบสั้นสุดเลยนะครับคือไม่ได้เอาหัวอะไรมาต่อเลย ดอกไขควงเนี่ยเป็นดอกไขควงที่สั้นที่สุดที่ผมมีอยู่ ใส่เข้าไปปุ๊บโผล่มาแค่นี้ แค่ตรงปลายนิดเดียวนะครับสมมติว่าผมต้องการจะขันแบล็กเก็ตไว้ตรงนี้ ผมก็จะเอาสว่านเข้าไปมันเข้าไปได้นะเพียงแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ให้เราทำงานแล้วนะครับก็หมดสิทธิ์ที่จะขันสกรู ตรงนี้แน่นอนนะครับ หัวข้องอแบบ เก้าสิบ องศาเนี่ยครับ มันก็จะสามารถ ช่วยในการทำงานของเราตรงนี้ได้ ต่อให้นะครับใช้ดอกไขควงที่ยาวกว่านิดหน่อย แบบนี้ เราก็จะสามารถขันสกรูในตำแหน่งที่เราขันปกติไม่ได้แล้วนะครับคือขันช่วยขันในที่แคบได้ดีมากๆนะครับ น่าเอาออกก่อน อ่าหรือว่าเราจะขันขึ้นข้างบนลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับในกรณีที่ ข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นนะครับเราไม่ต้องการจะมุดลงไปเราก็ขันลักษณะแบบนี้ได้ เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับของ สองหัวสุดท้ายที่ผมแนะนำไปสองหัวนี่ผมชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับท้ายคลิปเนี่ยผมจะทดลองนะครับใช้งานอาจจะไม่ได้ทดสอบที่สเปคที่แม็กที่สุดของมันนะครับแต่ว่าก็จะทดสอบการทำงานของหัวแต่ละแบบเนี่ยครับให้ดูกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสว่านไขควงไฟฟ้าไร้สายตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่มีความอเนกประสงค์สูงมากนะครับเนื่องจากว่ามันมีหัวต่อหลายๆแบบให้เราเลือกใช้งานตามความต้องการหรือว่าตามความเหมาะสมในหน้างานของเรานะครับแต่ว่านะครับเวลาที่เราจะเลือกเครื่องมือเนี่ยครับเราก็ต้องดูตามวัตถุประสงค์การใช้งานของเราด้วยนะครับว่ามันเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเราต้องการความอเนกประสงค์นะครับและก็งานไม่หนักมากนะครับผมคิดว่าเครื่องมือตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้งานหนักขันสกรูขนาดใหญ่นะครับกับไม้เนื้อแข็งๆเนี่ยครับมันอาจจะตอบโจทย์เราไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ Impact Driver นะครับมันเป็นไขควงไฟฟ้าธรรมดานะครับเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับหน้างานของเราด้วยนะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องมือที่อเนกประสงค์สักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่อยู่ในลิสต์นั้นด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ